เริ่มได้ เริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ไก๋ละ ไก๋ละ ไก๋ละ
ขยับเข้ามา เจ็ด เอาให้ได้ แปด
ไก๋มาก
อันนี้ <laughs> ไม่นับนะครับ มันสะบัดขึ้นไม่ดังเมื่อกี้
เวลาดู เวลา เวลาดู เวลา หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ
เอาให้ได้
แปด มันไก๋ไปแล้วเนอะ
ทั้งหมดแปดเป้าหมายนะครับ ทำลายได้แปดเป้าหมาย <laughs> แปดแต้ม ได้แปดแต้ม
มาสรุปคะแนนให้ฟังนะ ถ้าเป็น
จะเอาให้ได้ใช่ไหม อ๋อ
บวกแข่งขันก็ดี ที่มันมีดี